มากับช่องจอม
เฮ้ย
เอาอะไรมาบ้าง
เอากุ้ง
กุ้ง
ไข่ตับ
ไข่
เนื้อ อันนี้อะไรอ่ะ
มีอะไรบ้างนะ มีตับมีสามชั้น
มีกระทะร้อนๆ
นี่อะไรเอ่ย กระพุนกับหมึก
กระพุนกับหมึกนะครับ
วาย ทำไม มีสามชั้นสอง
หม้อกำลังตั้งครับ
มีข้าวผัดด้วยนะครับร้านนี้
ดูข้าวผัดหน่อยขอดูข้าวผัดหน่อย
นี่ ช่างจูนก็กินข้าวผัดอยู่นะครับ
โอเคเดี๋ยวเตรียมของกันนะครับ
กุ้ง
ไปไหนครับ จอมทัพไปไหนครับ <laughs> จอมทัพพาไปไหนครับ ไปไหนมาดูบรรยากาศนะครับ บรรยากาศใช่ไหม บรรยากาศ โต๊ะเยอะแยะเลยเนาะ ป่ะเดี๋ยวเราไปปิ้งกันก่อน โต๊ะเลย
คือแบบธรรมดา
อะไรเอ่ย
เครื่องน้ำ
อ๋อเดี๋ยวค่อยไปเคลียร์
ทั้งเงินและทั้งเครื่องเติม
<laughs> มาทุกอย่าง นั่นน่ะสิช่องจอมไปมั่วไง <laughs> ไปมั่วไงเกมเกิมไปหมดไง <laughs> stream เกม มีอะไรสุกแล้วมั่ง ว้าว ทำอะไรครับข้าวผัดเหรอครับ <laughs> ฝากกดไลค์ช่องจิ๊บหน่อย
อะไร
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจิ๊บหน่อย
มาเอาเหล็กมาจอมไปเอาเหล็กมาปะ
เร็ว
น้ำแข็งน้ำแข็งก็เอาเหล็กมาจริงๆ
กดไลค์ช่องจิ๊บนะคะ
แค่เนี้ย
เลย
หัวอ่ะ โฆษณาช่องจิ๊บให้หน่อย ไลค์เลยเหรอ
เล็กน้ำแข็งเนี่ยมี
โอเค
มือแม่เย็น
กิน ไปเราไปเดินดูกันว่ามีอะไรบ้างร้านนี้
น้ำจิ้ม
นำทางให้หน่อยเราเอาอะไรมามั่งแล้ว
น้ำจิ้มจิ๊บจิ๊บ
เอาผักมาแล้ว น้ำมาแล้วครับ
แต่ ที่เฮงๆตรงนี้ไม่ได้มีแค่ร้านที่ชื่อว่าเฮง
ดูบรรยากาศ สันกำแพงครับ ใกล้โรงเรียนอะไรนะโรงเรียนสันกำแพง ไปดูหน่อยมีอะไรบ้าง ดูหน่อยนะ ทำไม จอมชาแนลทำอะไร
เราไปดูอาหารที่มี
มีอะไรบ้างแล้วอ่ะ มีส้มตำ ส้มตำฝีมือตัวเอง แล้วอะไรอีกว้าว โอ้มีไส้ มีหมูมีตับ มีอะไรอีก เยอะแยะเลยไป ดูน้ำจิ้มก่อนน้ำจิ้ม ไปเลยนำเลย <laughs> เดี๋ยวคนเริ่มเยอะแล้วเดี๋ยว คนเริ่มเยอะเชิญครับเชิญ น้ำจิ้มครับน้ำจิ้ม
เอาไทยแบบตลกเลย
เจออะไร กุ้ง จุ้งเจอจุ้ง
เนี่ยกุ้งที่มันกันมือเลยไข่แก้วออก
กุ้งฟรี
ทำไมไม่เอาช้อนอ่ะ
กุ้งไร้เปลือก
เอากินเต้าหู้สิเอาช้อนไปสิ
ทำท่าอร่อยหน่อยสิ ทำท่าอร่อยหน่อย เอากว้างๆหน่อยสิ
อร่อย อีกรอบ
อีกรอบ
อร่อย
<laughs>
อีกรอบรอบสุดท้าย
สุดท้ายนะสุดท้าย เปลืองค่าช่องเขาเนี่ย
โอ้พี่นกเลยป่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ช่อง JibJib channel ด้วยนะคะ
เอาถ้าจะดูแบบนี้ต้องไปดูที่ช่องไหน
ช่อง JibJib นะคะ
โอเค
อีกท่าหนึ่ง
อีกท่าหนึ่งอ่ะอีกท่าหนึ่งอ่ะ ไหวขยับคอได้ด้วย <laughs> มันค่อย